เมื่อคู่รักดวงซวยค้นพบความลับของตระกูลมนุษย์กลายพันธุ์ที่นำโดยชายหัวโตซึ่งมีมันสมองระดับอัจฉริยะพร้อมด้วยเหล่าน้องๆสามคนที่มีลักษณะเฉพาะตัวสุดพิลึกโดยทั้งคู่หวังเปิดโปงให้คนทั้งเมืองได้รับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของพวกเขาก่อนได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่ตระกูลนี้ทำมาอย่างยาวนานมันดำมืดเกินกว่าที่ใครจะยอมรับได้วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Head of the Family เป็นหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมเวลาดูหนังและภาพไม่ชัดเจอโฆษณามากวนใจ ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่องไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทยเกาหลีรายการทีวีโชว์สารคดีหรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้ชมครบทุกแนวรองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบสามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หายวิธีสมัครก็ง่ายมากๆมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์เท่านั้นการันตีได้ผู้ใช้งานมาแล้วมากกว่า สองแสนห้าหมื่น account สำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการลุ้นรับรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนจากกิจกรรม event theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ครั้งใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ไม่ลอยแพลูกค้าและมีตัวตนจริงสแกนหน้านี้ได้เลย เอ็น เอฟ Theater เปิดเรื่องมาที่คฤหาสน์ของตระกูลสแต็กพูซึ่งถูกกล่าวขานว่าเป็นที่พำนักของเหล่าพี่น้องสุดพิลึกสี่คนที่ประกอบไปด้วยออนเนสตินา ออทิสและวิลเลอร์แต่ไม่มีผู้ใดเคยเห็นหน้าพี่ชายคนโตเลยสักครั้งและมีเพียงแค่น้องสามคนเท่านั้นที่คอยออกมาซื้อของกินและของใช้ภายในเมืองด้วยความที่พวกเขามีท่าทางแข็งทื่อเหมือน robot ประกอบกับไม่ยอมปริปากพูดอะไรเลยจึงทำให้ผู้คนต่างถอยห่างและไม่มีใครกล้าสนทนาด้วยเว้นแต่ชายนามว่าฮาวเวิร์ดอาชญากรชั่วร้ายประจำเมืองที่ถึงแม้ตนจะมีสาวสวยอย่างลอเรตต้าเคียงข้างกายอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่วายหยอดคำหวานให้ออนเนสติน่าอยู่ร่ำไปทว่าเธอกลับไม่เคยเหลียวแลเขาเลยโดยเจ้าของร้านอาหารอย่างแลนที่นั่งอยู่ข้างกันก็ได้เอ่ยคำแนะนำว่าวิธีเดียวที่จะเข้าใกล้เธอได้คือต้องผ่านพี่ชายอย่างโอทิสไปก่อนและด้วยความที่ฮาวเวิร์ดไม่เคยให้เกียรติลอเรตต้าแม้แต่น้อยจึงทำให้เธอลุกหนีไปเวลาเดียวกันแลนฝากร้านไว้กับซูซีโดยบอกว่าตัวเองจะลงไปเช็คสินค้าคงคลังแต่ที่ไหนได้หลังจากลับตาฮาวเวิร์ดมาแล้วกลายเป็นว่าเขากับลอเรตต้าแอบมาเล่นจ้ำจี้จ้ำไชเหมือนอย่างเคยซึ่งทั้งคู่แอบส่งเข่าให้กับฮาวเวิร์ดมาพักหนึ่งแล้วอย่างไรก็ตามหลังจากชายหนุ่มเดินไปตามหาแฟนสาวเขาก็ได้เกิดระแคะระคายขึ้นมา เนื่องจากทั้งคู่อยู่ไม่ห่างกันฮาวเวิร์ดจึงเรียกแลนไปคุยเป็นการส่วนตัวโดยหยิบปืนขึ้นมาขู่พร้อมกับบอกว่าใครก็ตามที่แอบแทงข้างหลังฉันมันจะได้กินลูกตะกั่วเป็นการตอบแทนซึ่งก็ทำให้ชายหนุ่มกังวลใจเป็นอย่างมากโดยหลังจากฮาวเวิร์ดกลับไปซูซี่ก็มาเตือนให้แลนอยู่ห่างจากรอเลตต้าเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงแต่อีกฝ่ายกลับบอกว่าเธอคือความหลงใหลอันยิ่งใหญ่ของเขาและตนจะไม่มีวันทิ้งลอเรตต้าแน่นอนต่อมาขณะแลนขับรถกลับบ้านเขาก็ได้แอบนัดพบกับรอเลตต้าอีกครั้งเพื่อทำในสิ่งที่ค้างคาเมื่อตอนเย็นให้ลุล่วงโดยให้เธอไถ่หน้าฟีดอย่างเพลิดเพลินซึ่งแสดงให้เห็นว่าความหวาดกลัวที่มีต่อฮาวเวิร์ดเป็นเรื่องรองไปเลยหากได้ร่วมรักกับหญิงตรงหน้าเวลาเดียวกันสมาชิกครอบครัวของตระกูลสแต็กพูอย่างออติสและวิลเลอร์ได้ออกมาสร้างทางเบี่ยงเพื่อหลอกล่อนักเดินทางในยามค่ำคืนให้หักหัวรถเข้าไปในบ้านของพวกตนเป็นเวลาเดียวกับที่แลนและรอเลตต้ากำลังเดินทางกลับพอดีโดยพูดคุยถึงการร่วมมือกันกำจัดฮาวเวิร์ดให้พ้นไปจากโลกและแน่นอนว่าหากเขาตายไปมันจะสร้างประโยชน์ให้ผู้คนในเมืองนี้ด้วยเนื่องจากไม่ต้องทนทุกข์กับการโดนรีดไถอีกต่อไปแต่แล้วบทสนทนาก็ถูกหยุดด้วยทางเบี่ยงข้างหน้าที่คนในท้องที่อย่างทั้งคู่รู้ดีว่ามันไม่ควรมีอะไรมาขวางกั้นอยู่ตรงนี้ก่อนพากันเดินลงไปดูเพื่อคิดหาวิธีแก้ไขแลนจึงบอกว่าตนจะลองเข้าไปขอความช่วยเหลือในบ้านของพวกสแต็กพูโดยกำชับให้จะกลับไปนั่งในรถและปิดล็อกอย่างแน่นหนาอย่างไรก็ตามสิ่งที่แลนเห็นทำให้เขาต้องขนหัวลุกเมื่อพบว่าครอบครัวสแต็กพูกำลังทำร้ายชายคนหนึ่งและลากตัวกลับเข้าไปในบ้านและเมื่อเห็นความลับของตระกูลพิลึกที่ถูกปิดบังมานานแสนนานเขาจึงเอากลับไปเล่าให้ลอเรตต้าฟังและบอกว่านี่เป็นโอกาสดีแล้วที่เราจะแบล็กเมย์พวกมันเพื่อกอบโกยเงินและในฝั่งของพวกสแต็กพูพี่คนโตก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมออกคำสั่งให้น้องทั้งสามจัดการดัดแปลงเหยื่อตรงหน้าและพาไปขังคุกใต้ดินร่วมกับคนอื่นๆไว้ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีเหยื่อสติไม่ดีถูกจองจำอยู่มากมาย เช้าของอีกวันขณะพวกสแต็กพูออกมาซื้อของข้างนอกแลนก็เอาเรื่องที่ตนเห็นเมื่อคืนไปรีดไถ่เงินจากพวกเขาโดยเอาแต่พร่ำว่าฉันรู้ว่าพวกแกสร้างกับดักขึ้นมาเพื่อล่อลวงเหยื่อให้เข้าไปในบ้านและหากไม่อยากให้เรื่องนี้รู้ไปถึงหูตำรวจฉันก็พร้อมเจรจาฆ่าปิดปากออทิสจึงบีบคอแลนเป็นเชิงบอกว่าเขาไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้จากนั้นก็เดินจากไปโดยทิ้งให้ชายหนุ่มจมอยู่กับความผิดหวัง ต่อมาในยามวิกาลออทิสบุกไปถึงบ้านของแลนเพื่อรวบตัวเขาไปกับตนก่อนพากลับไปที่บ้านเพื่อพบกับพี่ชายคนโตนามว่าไมรอนที่มีหัวขนาดยักษ์ห่อหุ้มก้อนสมองขนาดใหญ่เอาไว้ทำให้เขาฉลาดมากที่สุดในบรรดาสี่คนพร้อมด้วยวิลเลอร์พี่ชายคนกลางที่หลังจากถอดแว่นเผยให้เห็นดวงตาถลนออกจากเบ้าทำให้มีทั้งประสาทสัมผัสชั้นเลิศการสังเกตและดมกลิ่นที่ไม่ต่างอะไรกับสัตว์นักล่าส่วนออนเนสติน่าที่สวยสง่างามนั้นก็มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามจนทำให้โงหัวไม่ขึ้นปิดท้ายด้วยออทิสที่มีพละกำลังเหนือมนุษย์และแข็งแกร่งที่สุดในบ้านหลังนี้ชี้ชัดให้เห็นว่าแต่ละคนเกิดมาพร้อมกับความสามารถเหนือมนุษย์คนละแบบซึ่งล้วนเติมเต็มให้กันและกันได้เป็นอย่างดีแหลนที่เห็นสิ่งสัปดนเหล่านี้ยังพร้อมเพรียงกันจึงหวาดผวาและต้องการที่จะกลับออกไปแต่ดันถูกออติสขัดขวางเอาไว้ได้ก่อนที่ไมรอนจะเปิดเผยให้ฟังว่าพวกเราสี่พี่น้องเกิดจากไข่ใบเดียวกันในทางทฤษฎีแล้วพวกเราควรที่จะต้องเป็นฝาแฝดแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือกลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเชื่อมโยงทางพันธุกรรมเท่านั้นทำให้แต่ละคนมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันไปซึ่งสิ่งที่เชื่อมโยงพวกเราเอาไว้ด้วยกันก็คือมันสมองของฉันที่มี ไอ คิว สูงมากกว่า สองร้อย จนอยู่ในระดับอัจฉริยะและสามารถสั่งการพวกที่มี ไอ คิว ต่ำได้ด้วยการควบคุมจิตใจดังนั้นทุกการกระทำของน้องผู้โง่เขลาทั้งสามจึงขึ้นอยู่กับความคิดของฉันแต่เพียงผู้เดียวแต่ด้วยความที่ฉลาดเป็นกรดย่อมต้องแลกมากับรูปลักษณ์หัวโตทำให้ตัวเองแบกรับน้ำหนักไม่ไหวและต้องใช้รถเข็นในการเคลื่อนที่ดังนั้นไมรอนจึงแสวงหาร่างมนุษย์ที่สมบูรณ์เพื่อโอนย้ายจิตใจไปเข้าสู่ร่างนั้นทั้งยังใช้เป็นภาชนะสำหรับเก็บสติปัญญาที่สูงส่งนี้นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงหลอกล่อเหล่านักเดินทางให้เข้ามาที่นี่แลนที่เห็นโอกาสเหมาะที่จะลบพาวเวิร์ดให้หายไปจึงยื่นข้อเสนอให้ไมรอนจัดการเขาซาแล้วนำร่างที่สาวๆหมายปองมาเป็นของตนแลกกับการที่เขาจะไม่นำกิจกรรมชั่วร้ายของตระกูลสแต็กพูไปบอกใครนอกจากนี้แลนยังต้องการเงินสดอีก สองพัน ดอลลาร์ต่อสัปดาห์เพราะเขารู้ดีว่าที่ดินของพวกสแต็กพูอุดมไปด้วยน้ำมันและถ่านหินซึ่งหากไมรอนเลือกที่จะฆ่าปิดปากเขาตอนนี้จดหมายปิดผนึกที่ตนฝากไว้กับทนายส่วนตัวก็จะถูกส่งต่อไปถึงมือของอัยการประจำเมืองในทันทีเมื่อไมรอนถูกกดดันด้วยแผนซ้อนแผนจึงไม่มีทางเลือกท้ายที่สุดก็ต้องยอมทำตามคำสั่งของชายตรงหน้าส่งผลในเช้าของอีกวันแลนก็เสวยสุขกับลอเรตต้าอย่างที่ไม่เคยโล่งใจมาก่อนเขาบอกเธอว่าอีกไม่นานจะเหลือเพียงแค่เราสองคนเพราะก้างขวางคอตัวนั้นกำลังจะลงนรกในไม่ช้า ต่อมาในกลางดึกของคืนเดียวกันออนเนสติน่าถูกปล่อยตัวไปยืนอ่อยอยู่ข้างทางเพื่อยั่วยวนฮาเวิร์ดขณะขับรถกลับบ้านและเมื่อชายหนุ่มเห็นว่าเธอคือหญิงที่หมายปองมานานเขาจึงจอดรถแล้วรีบเดินลงมาหาในทันทีแต่ฮาเวิร์ดดันติดกับดักเข้าเต็มๆเพราะถูกออติสที่ซุ่มรออยู่ลอบทำร้ายจนสลบเมือ ด้านของเลนและรอเลตาที่ทราบข่าวจากสแต็กพูว่าพวกเขาได้จัดการฮาวเวิร์ดแล้วทำให้ทั้งคู่รู้สึกโล่งใจและจะได้อยู่กินอย่างเปิดเผยสักทีแต่แทนที่เรื่องมันจะจบลงแค่นี้แลนที่ถูกความโลภครอบงำก็ได้บอกว่าตนจะรีดไถ่เงินจากพวกมันอีกก้อนหนึ่งแลกกับการไม่นำความลับไปเปิดโปงทั้งยังขอให้ลอเรตต้าแซงทำทีเป็นไม่รู้ว่าฮาวเวิร์ดหายไปไหนเพื่อเล่นละครตบตาทุกคนในเมือง ในห้องใต้ดินของบ้านสแต็กพูออทิสตระเวนแจกจ่ายอาหารให้กับพวกนักโทษที่ร่างกายของแต่ละคนล้วนไม่สมประกอบสักรายรวมไปถึงฮาวเวิร์ดด้วยเช่นกันที่ถูกเลาะอวัยวะบางส่วนไปประกอบเป็นร่างที่สมบูรณ์แบบให้กับไมรอน จากนั้นแลนมาที่บ้านของสแต็กพูเพื่อเรียกร้องค่าปิดปากจำนวน สองพัน ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ตามที่ได้คุยกันไว้แต่ไมรอนบอกว่านี่เป็นการกดขี่ที่รุนแรงเกินไปอีกฝ่ายจึงขู่ว่าตนจะโทรหาทนายในทันทีเพื่อส่งจดหมายปิดผนึกไปให้อัยการท้ายที่สุดชายหัวโตจึงจำเป็นต้องควักเงินให้อย่างไม่มีทางเลือกแต่หลังจากแลนคล้อยหลังไปไมรอนก็กล่าวว่าฉันจะจับตาดูแกดมกลิ่นของแกจนกว่าจะถึงวันที่แกพลาและฉันจะจับตัวแกมาตัดรอยยิ้มออกจากใบหน้าที่สุดแสนทุเรศ ต่อมาที่ร้านอาหารของแลนทั้งคู่ดำเนินชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและซูซี่ก็ไม่มีท่าทีเอะใจใดๆแม้ว่าจะผ่านมากว่าหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ตามโดยที่บทสนทนาของพวกเขาได้ถูกดักฟังโดยวิลเลอร์ที่ยืนอยู่ข้างนอกซึ่งถูกส่งผ่านโทรจิตไปสู่สมองของไมรอนทำให้เขาได้รู้ว่าลอเรตต้าก็เป็นหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยเช่นกัน จากนั้นขณะทั้งสองกลับไปเล่นจ้ำจี้อยู่บนห้องวิลเลอร์ก็ยังมิวายตามไปดักฟังอย่างใกล้ชิดและหนึ่งในบทสนทนาก็คือการหยิบไมรอนขึ้นมาด่าอย่างมันปากว่าต่อให้หัวโตและมีสมองใหญ่กว่าคนอื่นขนาดไหนก็ยังฉลาดน้อยกว่าหมาป่าที่กำลังขย่ำคุณอยู่ดีทำให้เจ้าตัวรู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งแลนได้โทรหาทนายความเพื่อส่งข่าวว่าตัวเองยังปลอดภัยดีโดยบอกรหัสลับที่รู้กันแค่สองคนว่าหมาของเขามีชื่อว่าเอลวิสพีเวสลีย์เพื่อยืนยันตัวตนว่าเขาคือแลนจริงๆทำให้ไมรอนที่ดักฟังผ่านวิลเลอร์รู้ว่าทนายความส่วนตัวของแลนมีชื่อว่าอาเธอร์รัสคาวซึ่งส่งผลให้ในเวลาต่อมาออสตินและวิลเลอร์ก็บุกไปที่สำนักงานทนายความเพื่อคุกคามให้เขาเผยที่ซ่อนจดหมายออกมา และเมื่อวิลเลอร์ได้รับมันและตรวจสอบด้วยดวงตาพิเศษทำให้รู้แน่ชัดว่ามันยังถูกก๊อปปี้เอาไว้แต่ท้ายที่สุดเมื่ออาเธอร์ไม่ยอมบอกอะไรออติสก็จัดการส่งเขาไปสู่สุคติ ฝั่งของแลนกำลังร่วมรักอยู่กับลอเรตต้าอย่างเมามันโดยหารู้ไม่ว่าชีวิตของเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายประเด็นคือหลังจากทั้งคู่ร่ำรวยขึ้นเธอจึงขอให้แลนซื้อแหวนแพงๆมาเป็นข้อผูกมัดระหว่างเขากับเธอเพื่อให้แน่ใจว่าชายหนุ่มจะซื่อสัตย์กับเธอแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าอีกฝ่ายไม่เห็นด้วยและบอกว่ามันจะทำให้เกิดความบาดหมางกันเปล่าๆมันเหมือนกับหมาที่ต้องสวมปลอกคอเอาไว้ตลอดเวลาขณะเดียวกันซูซี่ได้ตะโกนแจ้งว่ามีโทรศัพท์มาจากชายผู้หนึ่งและทันทีที่แลนไปพูดสายกลับพบว่าอีกฝ่ายคือไมรอนที่โทรมาบอกว่าคืนนี้ฉันจะส่งตัวออเนสติน่าไปหาที่ห้องเพื่อมอบเงินให้ทำให้แลนที่คิดดีไม่ได้เลยต้องอ้างกับลอเรตต้าไปว่าเราต้องแยกกันนอนสักระยะเพราะเขารู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วแลนเพียงแค่หวังกินตับสาวสวยที่ตนเล็งไว้มานานขนาดเดียวกันออเนติน่าได้เข้ามาตามนัดแลนจึงรีบวางสายแฟนสาวในทันทีเธอนำเงินรายอาทิตย์มามอบให้พร้อมกับยั่วยวนชายหนุ่มสารพัดและท้ายที่สุดก็จบลงด้วยการไถหน้าฟีดอย่างเพลิดเพลินแต่ประเด็นคือออทิสที่รอจังหวะอยู่ได้เข้ามาตะบันหน้าแลนจนสลบเหมือดไปมันยังบุกไปที่บ้านของลอเรตต้าอีกด้วยเพื่อจับกลุ่มหญิงสาวไปให้พี่ชายแต่ประเด็นคือออติสเลือกที่จะยั้งมือไว้เพราะตัดใจทำร้ายสาวสวยไม่ลงอย่างไรก็ตามไมรอนได้เข้าควบคุมผ่านโทรจิตที่เข้มข้นมากกว่าเดิมทำให้น้องชายต้องปฏิบัติตามอย่างไร้ทางขัดขืนต่อมาหลังจากแลนได้สติก็พบว่าตัวเองถูกพันธนาการในท่าห้อยหัวโดยไมรอนบอกว่าตนได้เจือนทนายความของแลนทิ้งไปแล้วทำให้ชายหนุ่มรู้สึกกังวลใจถึงความปลอดภัยของตัวเองเวลาเดียวกันออติสก็ได้พาลอเรตต้าเข้ามา เพียงเพื่อคุกเข่าต่อหน้าศาลเตี้ยที่น่ากลัวที่สุดและไมรอนต้องการที่จะจับพวกเขาไปเข้าห้องทดลองยังชั้นใต้ดินแต่ประเด็นคือแลนอ้างว่าตนได้ซ้อนแผนเอาไว้แล้วเนื่องจากเขาไม่ได้มีทนายแค่คนเดียวซึ่งหากทนายคนที่สองไม่ได้รับการติดต่อจากทนายคนที่หนึ่งก็จะรู้ได้ทันทีว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับฉันและจดหมายที่ถูกปิดผนึกเอาไว้ก็จะถูกส่งไปให้อัยการอีกตามเคยอย่างไรก็ตามครั้งนี้ไมรอนไม่ได้เดินตามเกมของแลนอีกต่อไปแต่กลับต้องการทรมานชายที่ฉลาดแกมโกงผู้นี้ให้ขายชื่อของทนายความอีกคนออกมาลอเรตต้าที่จนมุมจึงเอาตัวรอดด้วยการเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ข้างไมรอนได้กล่าวชมว่าเธออยากลองคบกับคนหัวโตมานานแล้วและไมรอนคือชายในฝันที่ตอบโจทย์เธอทุกอย่างแต่อีกฝ่ายที่ได้ยินไม่ได้ตกหลุมพรางแห่งมารยาสาวนี้แม้ว่าตัวเองจะไม่เคยมีคู่ครองมาก่อนแต่เขาก็เคยได้สัมผัสกลิ่นอายของการร่วมรักผ่านน้องๆทั้งสามคนมาแล้วดังนั้นลอเรตต้าจึงถูกลงโทษด้วยการพาไปเล่นละครเวทีร่วมกับเหล่านักโทษเสียสติแต่ทุกครั้งที่เธออ่านบทผิดก็จะถูกไมรอนช็อตด้วยไฟฟ้าโดยบทที่เธอได้รับนั่นก็คือการเป็นกบฏต่อต้านกษัตริย์ที่นำหลักคำสอนของซาตานมาเป็นตัวขับเคลื่อนซึ่งจุดจบของคนที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับพระเจ้าคือจะต้องถูกจับเผาทั้งเป็นเมื่อหญิงสาวตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเธอจึงขอให้แลนเผยชื่อของทนายความออกไปแต่อีกฝ่ายกลับเอาตัวรอดด้วยการบอกว่านั่นเป็นเพียงแค่ข้อต่อรองเดียวของฉันอย่างไรก็ตามก่อนที่หญิงสาวจะถูกย่างสดออทิสที่ทนดูไม่ได้จึงรีบปรีเข้าไปช่วยและครั้งนี้ไมรอนไม่สามารถควบคุมเขาได้ทำให้ชายร่างยักษ์อุ้มเธอออกไปได้สำเร็จปากก็เอาแต่บอกว่าคนสวยจะไม่มีวันต้องเสียโฉมโดยระหว่างทางลอเรตต้าได้พบกับอดีตหวานใจที่ตอนนี้สติสัมปชัญญะของความเป็นมนุษย์เริ่มเลือนลางไปทุกทีและเขาก็จำแฟนสาวไม่ได้เลยสักนิดเวลาเดียวกันเพลิงได้ลุกลามจนยากเกินควบคุมทุกคนจึงวิ่งหนีตายเอาตัวรอดกันในควากโดยแลนเข้าไปขัดขวางไมรอนที่กำลังหลบหนีก่อนโยนร่างชายหัวโตลงบันไดจนทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสแต่ขณะที่แลนกำลังจะตามลอเรตต้าออกไปไมรอนก็ได้ใช้โทรจิตควบคุมออนเนสตินาให้เข้ามาขัดขวางไว้โดยล่อลวงชายบ้ากามให้เดินตามเธอไปจวบกระทั่งถูกวิลเลอร์ที่ซุ่มรออยู่เข้ามาทำร้ายจนเกิดการต่อสู้กันขึ้นซึ่งก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างสลบเหมือดไป ด้านของรอเลตตาและออทิสที่ออกมาข้างนอกได้ทันเวลา ก็เป็นเพียงสองคนเท่านั้นที่รอดชีวิตจากการถูกย่างสด โดยที่หญิงสาวไม่ได้เศร้าเสียใจแม้แต่น้อย แต่กลับดีใจเสียด้วยซ้ำที่ชายเห็นแก่ตัวได้หายไปจากชีวิตของเธอ แล้วหญิงสาวก็ตระหนักได้ว่าออทิสคือทายาทของตระกูลสแต็กพูคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ ดังนั้นเธอจึงพาเขาไปจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยหวังฮุบมรดกทั้งหมด แต่แล้วจู่ๆออติสก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งขึ้นมา จนเธอตกใจกลัว แล้วภาพก็ได้เผยให้เห็นว่าไมรอนยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งกำลังควบคุมออทิสผ่านโทรจิตอีกครั้ง แล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดนางก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่เราลงลำพองว่าตัวเองฉลาดกว่าผู้อื่น เมื่อนั้นหายนะจะมาเยือนชีวิตเรายังคาดไม่ถึง ยิ่งฉลาดมากเท่าไร ยิ่งต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากเท่านั้น เพราะความอ่อนน้อมนี่เองที่จะสามารถถ่วงน้ำหนักทำให้เท้าของเราติดดินไม่ลอยขึ้นฟ้า แต่หากลงลำพองไปว่าข้าเก่งข้าฉลาดกับผู้อื่น ตรงนี้นี่แหละครับที่จะแปรเปลี่ยนเป็นความอวดดี ซึ่งจะทำให้เราประมาทจนอาจก้าวพลาดเอาได้ เพราะจริงๆแล้วในความอวดดีนั้น หนึ่งในองค์ประกอบของมันก็คือความเฉลียวฉลาดที่ไม่ได้ถูกขัดเกลาจนนำไปสู่การลงตัวเอง ซึ่งมาถึงจุดนี้นี่แหละครับที่เราจะแพ้ภัยตัวเอง และคนที่แพ้ตัวเองก็คือคนที่แพ้ให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Head of the Family ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดสาม คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ